อยู่กินกินก่อนนะ
กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมหมดทุกหมองทุกบอลครับพบกับช่องยอดชายอินดี้ครับ เที่ยงกลัวเลยพี่น้อง นั่งนี่ล่ะ ตำมะละกอ ใส่กุ้งใส่ปลาหมึก
อยู่
จวด แซ่บแห้งแห้ง
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาแก้ตัวร้อน
เดี๋ยวพูดมาตรงๆก่อน
ตัวร้อนไง
ปลา
แซ่บแซ่บพี่น้อง
หมดละ
หนวดปลาหมึก
สาหร่ายแล้วก็ ที่มัน
อร่อย
เห็นกระทะข้างนอกไหมพี่โจ
ได้กินเลย
อืม
เอากระทะมาคั่วไปมันจะเจียวให้หน่อย
โอ้ยจะทำนี่ยังไง
เอาไปก่อนไปหยิบเอากระทะข้างนอกมาให้แม่หน่อยลูก
โอเคค่ะแม่
เป็นวางตะกร้าไหม
เห็น
เดี๋ยวนั้นหนักไปหยิบมาลูก มองดีๆด้วย
มันไม่หมดอายุแล้วเหรอพี่
งั้นหนูเดินไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยยาย
ผู้หญิงท่านไหนกับหัว โดอันนี้กลับอันนี้เปิดอันนี้กลับฮ่า
ไม่เอา
มาอันนี้ก่อน
เอาอันนี้ก่อน อ้าม
ไม่เอาอันที่ขีดขีดนะ
อ้าไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ยายเรียบร้อย
โอ้ยยายแต่งได้ครึ่งหนูก็ดีหรอกเนี่ยยายน่ะโอ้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 
เขียนคิ้วเป็นอยู่นะ
เออรู้มันแต่งเป็น
อืมอืมสวัสดีนะสวัสดีคุณผู้ชมนะ
ของน้อยที่เขามาบอกแต่งหน้าไปหรือยัง
มีอันเขียนคิ้วบ่
ยายได้แค่นี้เหรอยายนะ
ข้าวผมก็ใส่หน้าไปแล้วนะ
อะไรนะ
มีอันเขียนคิ้วบ่
อะไรนะ
มีสอเขียนคิ้วบ่ เอาถ่านก็ได้ตัว
เออ
ป้าเสียเท
เอาถ่าน <laughs> เอาถ่านมาเขียนเอาก็ได้
หมาล่าเนี่ยเขาเรียกหมาล่าเนี่ยเขาเรียกว่าหมาล่า
อืม
ที่ญี่ปุ่นเรียกว่าหมาล่า
กินบ่
กินสิกัดกันลุงสิงกูน่ะ
กินบ่
บอกกินหมาล่าว่าเป็น
อืม <laughs>
กินสิต้มตำปูปลา
กินปลาร้าได้อยู่บ่
อะไร
กินหมาล่ากินหมาล่า
หมาล่า
รู้ได้ยังไงว่าซื้อหมาล่าน่ะ
ที่จริงอยู่ที่เนี่ยเขาเรียกว่าหมาละหมาละ
เออ
อืม
หมาละกินสีหมาละเนี่ย
อืม
มีหมาละใหญ่มีหมาละเล็ก แต่หนูไม่กินตั้งหมาละเลย
อันเนี้ยหวาน
จะหวานยังไงอะขม
หวานไม่ขมเลย
เฮ้ยจริงดิ
จริงๆตัวเนี้ยขม
ไม่ขม ตอนนั้นหนูเคยกินที่ญี่ปุ่นแล้วหวานหวาน
อืม
เจ๊ไม่อยากกินเลย
ไม่ชิมดูสักหน่อยเหรอ
น่า
หมาล่า
มันเผ็ด เขาว่าสตรอเบอรี่เผ็ด
รู้มาจากไหนว่าซื้อหมาล่านะ
ตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นกินสตรอเบอรี่เผ็ดมาก
นะ
ใช่
หน่วยใหญ่บ่
โอ้ยใหญ่มาก
ถึงบอกมาฝากลุงนะ
เผ็ดนะแก้วไฟอ่ะ
เอามาฝากหน่วยหนึ่งมาหน่วยใหญ่ๆหน่วยส่ำใด
หน่วยแบบกินทั้งอันยังไม่ได้เลยอ่ะให้เด็กกินทีทีละนี้ทีนั้นหนูกินทั้งอันยังได้
อืม
คือหวานเหรอไม่อร่อยไม่อร่อยมันเผ็ดมาก
สตรอเบอรี่อย่างเผ็ดบ่ หึ
หนูสั่งมาจากลาซาด้าอยู่ที่ญี่ปุ่นเขามาส่ง
อืม
นี่อยู่ที่ญี่ปุ่นหนูมีวิกด้วยนะที่ญี่ปุ่นหนูมีวิกที่เขาใส่แล้วผมยาวด้วยเลย
<laughs> อืมอืมอืม
สั่งมาจากไหนนะซาด้าเหรอ
เขาเจ้าอันญี่ปุ่นมีอันนั้นบ่มีสงกรานต์บ่
หนูจะ มีสิ
อืม
สงกรานต์อยู่ที่ญี่ปุ่นไม่เคยห้ามเลยแหละแต่ขนาดโควิดมายังเล่นสงกรานต์ได้เลย
อืม
นั่นแหละเพื่อนคุยใน
อยู่ญี่ปุ่นบ่มีบ่มีโควิดแม่นบ่
ไม่มีเลย
อืม
ไม่ติดใครสักคนเลย
อืม อยู่เกาหลีเป็นจั่งใดเกาหลี
เกาหลีเนี่ยนะห้ามหมดทุกอย่างเลยกินข้าวกิน
อืม
ขนมอยากกินน้ำก็อยากกินคนอะไรก็อยากกินหมดเลย
อืม อืม
อยากกินสิ่งที่กินได้ล่ะ
หนูกินน้ำนี่ดิลูกน้ำไม่เย็น
เหมือนผู้สาวใหญ่เลยอะ
อืมเปิดหน้าให้คุณผู้ชมเบิ่งนะแต่งหน้างามๆมาเดี๋ยวลุงสิบอก เนี่ยครับหลานแต่งเองสวยสวยเบิ่งนะให้คุณผู้ชมเบิ่งนะ เบิ่งนะ งามแฮงพี่น้อง
จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูไหม
ปากกระแดง เดี๋ยวลุงกินแล้วมาแต่งให้ลุงหน่อยเด้อ
โอเคสีชมพูสีชมพูสีชมพู
เออเออเตรียมของมาเลย
เล่ค่ะ
มีแนวเขียนนั่นคิ้วบ่
บะมี่
คุณทานนู่น แต่ว่าทานมาก่อนนึง
ไปไปเตรียมอาหารไว้ไปเตรียมเจียวให้ลุงสิงห์ไป ก้อนหนึ่งก้อนเล็กๆนะ
มีอุทัยทิพย์บ่ <laughs> มีอุทัยทิพย์อยู่บ่ อุทัยทิพย์ให้ได้ปากแดงๆนะแหม อืมสีหยังบ่นี่นะ
สีชมพู
เอาสองสีบ่ข้างล่างสีชมพูบ่ ข้างบนสีแดง งามจ้ะงามไป
นี่ก็จะออกแบบนี้ แดงก็จะออกเป็นแดงอ่ะ
ยังเหลือนั่นแหมยังเหลือคิ้วลุงว่า
ตอนตูนจะแต่งให้จัดเต็มเลย
อืมอืม
แต่งแบบมีแต่คนมองแต่ก็ไม่เป็นนะไม่เป็นแฟนหรอก
เป็นหยัง เสี่ยวทัวคนประเทศใด
ไม่เอาทุกประเทศ
เอาคนนั้น ยุโรปบ่
ไม่เอา
เอาคนอเมริกาบ่
ไม่เอา
เอาคนญี่ปุ่นบ่
ไม่เอา
เกาหลี
ไม่เอา
อืมสิเอาผู้ใดล่ะบัดนี้
ไม่เอาทุกโลก ดูแลตัวเองให้ดีก่อนค่อยมีแฟน
อืม อืม ตายแล้วคือจิตจ้าแท้ล่ะ สิเป็นอิหยังก็เป็นหมอว่าติ สิเป็นหมอหรือเป็นด็อกเตอร์
ใช่ เป็นหมอสิตอนโตนะหนูจะดัดหูสวยๆ
อืมบ่เคยได้ยินดัดหู
ไหน
ดัดหู
ทำจมูกทำนูน ทำนู
<laughs>
ถ้าถ้ายายไปดัดเลยดัดที่ไหนดัดหูดูหูยายที่เนี่ยเล็กๆเนี่ยไม่มีบุญวาสนาเลยเนี่ยเห็นไหม
สิดัดหม้องใดหูน่ะ
ดัดสองข้าง
ดัด
โอ้
เลย
อืมอืม
ไปดัดที่ไหน
นี่มาดัดตรงนี้ด้วยนะ
เออให้มันใหญ่ๆจั่งซี้บ่ ดัดให้มันใหญ่ๆจั่งซี้บ่
หมายถึงว่าดัดหูเนี่ยเขาดัดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ที่เป็นต้นหูอ่ะ
เออๆๆๆๆ
นี่นี่แล้วหนูก็จะหนูก็จะทำแบบเนี้ย
อ๋อคล้ายๆอินเดียนั่นบ่
ดัด ดัดจมูก
อืม
แล้วก็ดัดปาก ให้สวยงามเลยแหละ
อันดับแรกลุงแนะนำให้ไปเฮ็ดอั่น เฮ็ดหม้องนี้ก่อน อืม
จมูก ก็จะไปเฮ็ดจมูกอยู่แล้วล่ะ
เออเออเออจะไปเฮ็ดอยู่ไสเกาหลีหรือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไทยเดินไม่ไกลแล้วแหละยังมีด้วย
อืมอืม เฮ็ดฟรีบ่หรือว่าเสียเงินอยู่ญี่ปุ่นนี่
อ๋ออยู่ที่ญี่ปุ่นเขาเคสฟรี
ฟรีแม่นบ่
ฟรี
อืม
ไม่พาลงไปทำ
ลุงก็อยากไปทุบหน้าอยู่เนี่ย
ก็
<laughs>
ก็เห็นนะคะทุบหน้า เดี๋ยวมาทุบที่นี่ดีกว่าเดี๋ยวให้พ่อโจไปหาค้อนแป๊บนึงนะจะได้ทุบหน้าลงสิอย่างเงี้ยอย่างแรง
ทุบหน้าหน่อยนะ ไปโอ้โห
ลุงสิงห์อยากทุบหน้าใหม่ ควรทุบตรงไหนก่อน บอกลุงหน่อย
อ้อความทุบตรงผมก่อน
<laughs>
แล้วก็ควรทุบตรงคิ้วก่อน ทุบตรงนี้ก่อนใบหน้าแล้วเนี่ย
แล้วมันจะ
ทุบตรงนี้ก่อน
มันจะออกมาเหมือนเดิมหรือเปล่าล่ะ
เหมือนเดิมหรอก
ไม่เหมือนเหรอ
ถ้าเป็นหนูนะหนูจะแต่งเอาซะเป็นคนสวยเลย
คิ้วทุบหน้า
สักตรงนี้สักตรงนี้สักตรงนี้
อืม
ต้องสิ่งต้องสักลายให้หมดทั้งตัว
อืม
แล้วก็ไปดึงคิ้วออก ไปดึงอันนี้ออกอะหูอะ
ดึง ดึงหูออกเหรอ จะไปวันไหนตกลงไปไปเกาไปญี่ปุ่นเนี่ย ไปทำจมูกอ่ะ
เออ เอ้ยไปอะไรว่าก็จะไปตามพ่อ
หืม
อยู่น้ำตกที่ไหน
ไปตามโต
อ๋อไปตอนโตเหรอ
ส่วนน้ำตกใส่โยกเดี๋ยวไปเองไม่ต้องไปด้วยแหละ
ลุงอยากไปทุบหน้าเร็วๆอ่ะ
โอ้ไปโอเคพ่อไปหาค้อนมาทุบหน้าลุงสิงเร็วๆนี้เลยค่ะ
<laughs>
วันนี้ลุงสิงจะทุบ
ลุงอยาก ลุงอยากได้หน้าใหม่อยากทุบหน้าใหม่อ่ะ
เห็นทุบด้วยหน้าใหม่
อืม
โอเคหนูปั้นไปดีน้ำมันให้ปั้นหน้านะ
อืม อืม
ปากสีชมพูอ่อนๆ
อืม อืม
จมูกสีฟ้า
อืม
หน้าสีเขียวทั้งหน้า
อืม
ตัวก็สีเขียวหูก็หูก็สีเขียว
อืม
ผมก็สีชมพู
อืม
ส่วนเสื้อเนี่ยก็มีสี เป็น เป็นเสื้อเอวลอยเป็นผู้หญิง
อืม นี่ส่วนสูงปะ อืม เข้ากับลุงเลยปะเนี่ยนะ
ไม่เท่าอ่ะสูงกว่า
สูงกว่าเลย อืม หายว่าวันนี้ว่าเรื่องพี่เจ
เหมือนแม่หนูแล้ว ความจำเอาไปให้ลุงหยอดหมดแล้วอ่ะ
ให้อะไรนะ
อะไรอะไรลูกวันนี้แต่งหน้าสวยมากเลย
อะไรให้ลุงหนวด
แต่งหน้าสวยมากเลยวันเนี้ยเฮ้ย แต่งหน้าสวย
สวยไหม
เออ
ดูสิ
เอาวันนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่หยุดหมดเลยเหรอคะ วันโอ้หยุดวันศุกร์ใช่ไหม เอาวันนั้นเข้ามาเลี้ยงส่งกันแน่เลยอ่ะเป็นยี่สิบกว่าคน อุ้ยพนักงานเขาเยอะนะ Member อะไรล้านหนึ่งโอ้ยเงินล้านหนึ่งฉันไปซื้อบ้านได้แบบ หลังเบ้อเริ่มเลย นี่ มีแต่เศรษฐีพันล้าน
มาลาคุณผู้ ชมก่อน
The British Club
อิ่มเลยพี่น้อง
บาย
แซ่บเผ็ด
จะตายเพิ่งรีวิวอีก
โอเคครับ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แน่ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ความสุขจงมีแก่ท่านครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอเบ้
สวัสดีคุณผู้ชมนะ
ไปหมอนสวัสดีก่อนลูก
ไปแล้วเออ